บอกวิธีการวาด ภาพเลิฟซีนจูบนะคะ มันเป็นเทคนิคที่ ง่ายๆของเราที่เราฝึกมาด้วยตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะดูดีสำหรับคนอื่นหรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็ ดูก่อนว่า เราจะวาด ในแบบไหนนะคะ ในมุมไหนองศาไหน สมมติว่าเอาเป็นแบบข้างแล้วกัน แล้วก็ วาดข้างนี้คนนึง ข้างนี้คนนึง แน่นอนนะคะว่าการ์ตูนทั่วไปแล้วอ่ะ ฝ่ายรุกจะสูงกว่า ส่วนมากนะคะ ฝ่ายรุกจะสูงกว่า ฝ่ายรับก็จะเตี้ยกว่า ดังนั้นก็ คนที่ต้องเงยก็คือฝ่ายรับนะคะ เราก็วาดหน้าข้างก่อน เราจะวาดเป็น ผู้ชายกับผู้หญิงนะ <laughs> จริงๆอยากวาดผู้ชายกับผู้ชายมากกว่า แต่ว่ามันไม่สากล เวลาวาดถ้าจูบกันนะคะ ปากของคนนึงก็จะเห็นแค่ซีกนึง ปากของอีกคนนึงก็จะเห็นแค่ซีกนึง อย่างคนนี้อยู่ในมุมข้างหน้าที่เราเห็นก่อนนะคะ เขาก็จะเห็นปากบน ก็ วาดไป อาจจะทำให้เขาดูก้มๆแบบ เอียงหน้าไปทางฝั่งนู้นก็ได้นะคะ จะได้ดู สมจริงหน่อย แล้วก็อีกคนนึงนะคะ เขาก็ต้องเงยแสดงว่า มุมของจมูกก็ต้องมากกว่า มุมของหน้าด้วยนะคะ ทุกอย่างก็ต้องเอียง ถ้าสมมุติว่าเราเห็นปากของคนที่เป็นฝ่ายรับนะคะ มาทาง ปากล่างก็แสดงว่าเขาก็ต้องเอียงหัวข้างบนไปทางนู้นนะคะ เราก็จะเห็นคาง เราจะพยายามวาดให้ออกมาเป็นผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยถนัดผู้หญิงเท่าไหร่ ส่วนมากลายเส้นแบบนี้เราจะวาดผู้ชายกับผู้ชายมากกว่า วาดยากเหมือนกันนะคะ ดูเหมือนผู้หญิงหรือเปล่า เราพยายามวาดให้มันเหมือนผู้หญิงแล้วนะ คนนี้ก็ วาดให้คางดูไปทางโน้นหน่อย จริงๆเรามีเทคนิคสำหรับ ที่มันไม่เกี่ยวกับ ท่าจูบ แต่ว่ามันเป็นเทคนิคพื้นฐานที่ต้องรู้ไว้นะคะ ก็คือหูจะอยู่ระดับเดียวกับตานะคะ ตรงนี้ เนี่ย มันจะต้องอยู่ตรงนี้ แค่นั้นแหละค่ะ เราวาดหูไม่ค่อยเป็น ใครวาดเป็นช่วยมาบอกหน่อย เอาละ ผู้หญิง นี่ผู้หญิงนะ ผู้หญิง โอเค แล้วก็ พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ส่วนอื่นมันก็จะ ตามๆกันมาเองอะค่ะ อย่างผมอะ แล้วแต่ฉาก ถ้าสมมติว่าเราวาดเป็น แบบคอมิกอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้ มันเป็นไปตามฉากนะคะ เราก็ได้หัว ฝ่ายรับแล้ว ก็เติมไปเรื่อยๆ ฝ่ายรุกก็ ดูก้มๆ อันนี้ฝ่ายรุก อย่าคิดไปไกลนะคะ เราเรียกฝ่ายรับฝ่ายรุกให้เห็นภาพชัดๆ ว่าเขาแบบมีหน้าที่อะไรในภาพนี้นะคะ เราอธิบายเข้าใจไหม ก็ ใกล้เสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าจะออกมาดูดีสำหรับ คนอื่นหรือเปล่านะคะ เรา แนะให้ตรงที่เป็นแบบพื้นฐานนะ ส่วนตรงอื่นก็ เราก็ไปฝึกเอาก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้ารู้พื้นฐานแล้วมันก็ตรงอื่นมันก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้ว แค่นี้แหละค่ะ ก็ไม่เยอะ ก็มีแค่นี้ จะวาดต่อก็วาด เหมือนกับเรายกฉากมาค่ะ ว่าฉากนี้เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ลองมาดู แบบ ฉากจูบแบบอื่นๆนะคะ อย่างสมมติว่า จะเป็นมุม เป็นมุม ไปทางคนนึงอยู่ตรงหน้าเราอีกคนนึงอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดูว่า ให้ใครหันเอียงไปทางไหน ถ้าสมมติเป็นกรณีนี้นะคะ คนนี้ก็จะเอียงไปแบบเนี้ย อีกคนก็จะเอียงมาแบบเนี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเราก็จะวาดข้างหลังใช่ไหมคะ เราก็วาดผมก่อน ถ้าสมมุติว่า คนนี้เป็น ฝ่ายรุกใช่ไหมคะ แล้วก็วาดผมไปก่อน หูจากทางด้านหลังนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบมันจะเป็นมุมจากทางด้านหลัง เราลองสังเกตดูก็ได้นะคะว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าหูคนก็จะเห็นด้านสันหลังหู หลังของหูเรานะคะ แล้วก็วาด หน้าเอียงๆ แล้วก็วาดไป วาดไปก่อน แล้วก็วาดอีกคนนึง เอาให้แบบว่า เอาให้เรากะว่า หน้าเขาสองคนจะตรงกันนะคะ ให้ปากมันประมาณแบบ ใกล้ๆเคียงกัน ทำไมคนจูบกันต้องหลับตา ไม่รู้ค่ะ หาคำตอบไม่ได้ ลองดู <laughs> ลองทำด้วยตัวเอง <laughs> ล้อเล่นนะคะ ก็วาด เป็นแบบนี้ ลองสังเกตดูว่าเราวาดแล้ว มันปากตรงกันหรือเปล่าแค่นั้นเองอะค่ะ เทคนิคมัน นิดเดียวเองอะ ไม่เยอะ ก็ทำให้คอมัน มาทางนี้เหมือนประมาณว่า ผู้หญิงคนนี้นะกำลังเอียงคอไปทางนู้น ในตอนที่ยืนระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วาดผม ตามระเบียบ การวาดไหล่ยกขึ้นนะคะทำให้ รู้สึกเหมือนตัวการ์ตูนที่เราวาดกำลังเกร็งอยู่นะคะ รู้สึกแบบ เกร็งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เสร็จอีกแบบหนึ่งแล้วนะคะ ก็ มีแบบไหนอีกอะ มันก็มีหลายแบบนะคะ ที่วาดเป็นฉากจูบนะคะ อาจจะเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก ที่แบบ ไม่เน้นความเหมือนคนมากเท่าไหร่ก็จะเป็นหัวกลมๆ หัวกลมๆ แบบนี้ <laughs> ก็แค่นี้นะคะ <laughs> น่ารัก นี่ค่ะ ทริคมีอยู่ไม่มาก ทริคการวาดประมาณนี้มันก็มีอยู่ไม่มาก เราก็แค่รู้ว่า ตัวไหนมันมีองศาแบบไหนนะคะ ก็ดู จริงๆมันมีหลายแบบนะคะ แต่เราก็ฝึกแค่นิดๆหน่อยๆ แล้วก็เอาปรับใช้นะคะ ได้เอง นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ